สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Terbikeshop พามารีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันเป็น Honda CB 500X ปี 2018 นะครับผมเรามาชม detail รอบคันกันดีกว่าครับ คันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับผมกระจกหน้าเดิมๆชิวหน้าเดิมๆนะครับ มีกาดหม้อน้ำมาให้นะครับ ดับยางหน้าผ้าเบรกหน้าเหลือๆเลยนะครับ รถสีสวยๆนะครับ เป็นรถสำหรับคนชอบเที่ยวเลยนะครับคันนี้ออกทริปสบายนะครับ ท่อเดิมๆนะครับ ดับยางหลังผ้าเบรกหลังเหลือๆเลยนะครับ โซ่สเตอร์เหลือๆนะครับออกทริปขึ้นเหนือสบายนะครับผมคันนี้ ถังสีแดงฉ่ำๆเลยครับผม เบาะสวยๆเลยครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าวิ่งไปแล้วกี่โลครับผมคันนี้ วิ่งประมาณ 5,500 นะครับผมเรามาฟังเสียงท่อดีกว่าครับ เสียงท่อเดิมๆนะครับ เงียบๆอย่างนี้ตำรวจไม่จับแน่ๆครับผมออกทริปไม่ต้องกลัวตำรวจเลยครับไม่ต้องเจอไม่ต้องกลัวด่านนะครับผม เจ้า CB 500X คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 149,000 บาทนะครับหากใครสนใจติดต่อเข้ามาที่ร้าน Terbikeshop หรือเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเพจ Terbikeshop ได้นะครับแต่ร้านเรามีช่อง YouTube ไปแล้วนะครับชื่อช่องว่า Terbikeshop นะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามหรือกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ